สวัสดีครับ สวัสดีครับ บิลลี่เด้อครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อยู่กลับมาบ้านครับมื้อนี้กลับมาราชสไล
กลับมาสักครู่
เพิ่นได้ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับผมอยู่สตูดอกสะแบงครับ นี่ครับ อันบ้าน เอส ยังไง ดี เอสบี
บ้านเอบ้าน
Light
เอ เอฟ บ้านเอ
<laughs>
เอฟ ครับอยู่
ดี เอส บี Light ครับ ผมที่อันทีมใดที่
มองเคยอยู่
ไล่ในช่วงนี้นะครับผมพี่น้องครับหมองเคยอยู่เหรอครับหมองเคยอยู่เคยนอนครับ พี่น้องหมองนี้
หมองเมาหมองเมา
<laughs> โอ้ยนี่บรรยากาศดีเลยครับ
มาดี
อยู่ข้างทุ่งนาอยู่ข้างทุ่งนาครับ ผมอันนี้เป็นสตูเพลงครับ เป็นสำนักงานใหญ่ของวงมอซ้อครับ พี่น้องครับ
สำนักงานอย่าง
สำนักงานใหญ่อยู่หม่องนี้ละเป็นไดกำลังถ่าย เอ็ม วี แล้ววังหันครับ เอ็ม วี เพลงหยังเกาะ
บ่หัว
<laughs> เอ็ม วี ของพี่แคทมอซ้อครับผมโอ้ยถ่ายจังเลยบ่ฮู้ชื่อเพลงนี่
ไม่เสียวะ
ของอันถ่าย เอ็ม วี ของพี่แคทมอซ้อครับ ผมวังหันนี้กำลังเลี้ยวอยู่โพนทรายครับ ผมขี่มาจัดตุแล้วก็ผมก็แวะโพนทรายเลยวังหันแวะแวะอยู่เอ่อไทยงานซอยอ้ายนะครับผมก็กลับมานี่ครับ ผมมื้อนี้มีโปรเจกต์อยู่ มีโปรเจกต์อัด cover อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามเนี่ยเด้อครับสิได้อัดบ่เนาะมื้อนี้
เหนื่อย
<laughs> มีแต่คนพากันเมื่อยครับ ผมถ่ายถ่าย เอ็ม วี แล้วเบิดมื้อมื้อนี้
งานนี้ได้ของแอร์เนาะ
ครับผม ฮะ
แต่มันก็แดดมันก็ฝนมันก็เอาผสมกัน
อืม ถ่ายอยู่คาเฟ่มีแอร์อยู่แต่ว่าหั้นก็มันหลายอย่างครับ ผมเฮ็ดเบื้องหลังนะครับพี่น้องอ่าโอ้ยเดี๋ยวผมพาไปชมครับอุ้ยหกมาเนาะ <laughs> โอ้นี่นี่ครับร้อยล้านซับเลยเด้ครับ ผมดอกสะแบงมิวสิกดอกสะแบงไหลก้อนเพื่อเฮ็ดทีมไหลนะครับ ผมมันก็เฮ็ดเป็นค่ายที่ประสบความสำเร็จมาก่อนนะครับ ผมเป็นค่ายวงมอซ้อนะครับ นี่ สมัยตะกี้นี่ผมก็อยู่ได้ผมอยู่เฮ็ดสร้างซอยเพิ่นได้นี่เนี่ยแม่นเฮ็ดเฮ็ดอโลครับ นี่ อุปกรณ์ครบครันครับ พี่น้อง <laughs> ราชีสไลด์มองนี่แหละครับ ผมเป็นมองมองปั้นผมเฮ็ดงาน production เลยเด้นี่อืมมองปั้นครับอยู่นี่เขาอยู่จักปีบ่าวประมาณ ประมาณจักปีสามสี่ปีเนาะประมาณสามสี่ปีอยู่นี่แหละ
แต่อยู่ปวชแต่ว่าดิแต่อยู่โรงเรียน
ตั้งแต่อยู่โรงเรียนมัธยม มัธยมปวชล่ะประมาณมสี่มห้า จนเรียนจบพุ่นเด้จนเรียนจบปวสพุ่นจังสิได้ เรียนจบปวสแล้วก็เลยอันออกไปหาประสบการณ์ทางอื่นแบบนี้ นี่นะครับ
กำลังเตรียม
แวะ กันมาหามาหากันเรื่อยๆ โอ้ เนี่ยบรรยากาศดีขึ้นอย่างนี้นะครับพี่น้องโอ้มันมืด อยู่ข้างทุ่งนาครับ ลมพัดว่อยๆ เพิ่นมักโอ้ยบ่ได้เฮ็ดว่าแม่นร้านอาหารเพิ่นเด้ครับตกแต่งสตู <laughs> เฮ็ดดีเลย นี่นะครับ DSB Light ดอกสะแบงไลท์แล้วครับจักเพิ่นตั้งที่ไหนดอก DSB Light เพิ่นตั้งขึ้นมาใหม่ <laughs> ยังเว้ายากอยู่ นี่ อุปกรณ์อะไรครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางในครับพี่น้อง นี่เข้าได้บ่เนาะมีคีย์การ์ด อ้าวเข้าได้เฉย อันนี้เป็นห้องอัดนะครับ ห้องอัดเพลง นี่ อืมบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง ห้องอัดเพลงครับ นี่แหละครับเดี๋ยว ผมก็จะอัดอยู่นี่แหละ เปิดไฟใช้เนาะ นี่โอ้ เป็นห้องอัดขนาดใหญ่ครับผม ในอำเภอราศีสไลยนี่มีหม่องเดียวละ เนี่ย ดี ห้องอัดเดี๋ยวผมจะมื้อนี้อัดเพลง cover อยู่ครับเพลงหนึ่งครับผม พวกไอ มอซอเพิ่นเฮ็ดให้นะครับผม อัดให้ซื่อนี่แหละครับ <laughs> เฮ็ดให้ โอ้ อืม มีห้องนอนเพิ่นเด้ครับพี่ <laughs> นี่ห้องนอนเพิ่น ห้องนอนสำหรับพนักงานครับอยู่นี่ นี่ เนี่ยเห็นบ่ ผม <laughs> ตั้งแต่สมัยมาอยู่แรกๆนะครับนี่ นี่รูปนี้ตั้งแต่สมัยมาอยู่แรกๆ นี่ นี่ไปถ่าย cover ให้พี่อาร์มชุติมาครับสมัยนั้น นี่ นี่อันนี้วง วงผมนะครับตะกี้เฮ็ดวงตอนอยู่มัธยมครับยุคมัธยมอยู่ปวชเฮ็ดวงเขา ร้านอาหารนะครับ นี่ อิหยังล่ะบ่าว
ฮะ
เฮ็ดหยัง
กำลังติดตัดหัวออกว่าตี
อืม
มันหก
อืม มื้อนี้กำลัง อั่น มื้อนี้กำลังปล่อยเพลง
อ้าวไอ้กา ไอ้กาว่าเข้าไปเอาอย่าง
ขอ ขอเพียงมีแรงใจ
เอาไก่มา ซับไก่เนี่ยผู้ใด
ว่างใจครับวางได้หันก็ได้
เอ้า ได้หยังน้อครับ
อ่าได้ ไก่ครับผม
<laughs> ได้ไก่โอ้ย
ครับ
ไอ้การมอซอครับผม ผู้นำทีมงานมอซอ <laughs> ได้
เหมือนเดิมครับสูบซ่าบ่ล่ะ
โอ้ย อยู่ว่า อันนี้เพิ่นเอาไก่มาเฮ็ดหยังบ่ครับนี่เมนูหยังน้อมื้อนี้
เอ่อ ว่าสิ เป็นหยังวะ
ว่าสิเฮ็ดหยัง อันซื้อมานี่พอได้รู้ว่าแนวเฮ็ดพร้อม
ยังเลยครับ ซับไปก่อน
<laughs> ซ้อมไว้ก่อน
เอาไปซับเนี่ย
เอ้ยอันนี้
ผู้ใดบ้าง
ฉลองปิดกล้องครับ
ครับ
ฉลองปิดกล้อง
ติดจริงหรือเปล่าไม่รู้
ปิดกองยาว
ปิดกล้อง ปิดกล้องยาว <laughs> ปิดกล้องยาว อย่าว่า ปิดอีหลีแล้วเนาะ ถ่ายแล้วล่ะแหม นี่ อันนี้หม้องปาร์ตี้เพิ่นครับผู้ ผู้ใด อั่น ได้ที่แหน่ก็ด่วนลงนี่นะครับ ธรรมดา
กลางเน็ตไว้เลย
กลางเน็ต <laughs>
ทุกทางออกเนี่ยนะครับ
ทีนี้ตัดออก
อืม
ติดตรงนี้
มื้อนี้กำลังปล่อยเพลง พี่บูธนะครับผม อิหยังเพลงขอเพียงมีแรงใจแม่นบ่
แม่ครับ
ขอเพียงมีแรงใจครับผม ของ ดอกสะแบงได้ไปถ่าย เอ็ม วี ให้นะครับ ตั้งแต่ กำลังปล่อย
จุดแรก
นี่โปรเจกต์โปรเจกต์แรกที่ถ่าย เอ็ม วี นะครับผมก็จะมีโปรเจกต์เรื่อยๆอยู่ดอก <laughs> เพิ่นกำลังเฮ็ดเพลงไว้หลาย อัดเพลงไว้หลายเพลงอยู่นะครับ อืม ก็ดีใจอยู่ครับผมพี่น้องครับ ผมไปเฮ็ด เอ่อ ได้มีโอกาส ไปเฮ็ดอยู่ทางอื่นก็ได้ อั่น เอิ้นอ้ายไปเฮ็ดนำ เอ้ย <laughs> นี่แหล้ว แล้วก็ วันที่ วันที่สิบเก้านะครับผมพี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิด วันที่สิบเก้าครับผม พี่น้องเข้ากลุ่มแล้วไปน้อพี่น้อง <laughs> อ่า ผมได้ขึ้นอยู่เด้อครับผมวันที่สิบเก้าครับ ได้ขึ้น <laughs> เอาเจ้าคือหัวเราะ
อ๋อครับ
หือ
แม่ยก เอฟ ซี เพิ่นก็ถ่าฟังอยู่ไง
อ๋อ
ถ่าเบิ่งอยู่
มีผู้ถามหาอยู่ก็ดีใจอยู่ครับพี่น้อง มีผู้ถามหาก็ดี เออ ผมดีใจเดะ ว่า บิลลี่ไปไสน้อบิลลี่ <laughs> คือบ่ได้ขึ้นว่าซั้น ครับ ก็ วันที่สิบเก้าเด้อครับ
คือย่างบน เพิ่นสิบ่หลายตา
ฮะ เออ แม่นเวลาจับโทรศัพท์ขึ้นแล้วมักย่างจั่งใดก็บ่จัก
เขินเขินเด้อดิ
เขินเขินน่ะติ เขินกล้องแหล้ว <laughs> สำหรับวันที่สิบเก้าเด้อครับผม นี่แหละครับผมทีมงานไหลดอกสะแบงนี่แหละครับ ครับ ที่ได้ แล้วก็ วันที่ยี่สิบ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับผมพี่น้อง รับเชิญ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นะครับ ฝาก พี่น้องติดตามเด้อครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกกับพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับผม <laughs> บ่ค่อยได้มาบอกกันปานใดเนาะครับโอ้ยบ่ค่อยได้อัดคลิปปานใด ช่วงนี้นี่อัดเบื้องหลังเบื้องหันนี่อัดคลิป อัดอ่าคลิปลง YouTube อัดพวกเพลงที่แสดงสดมาอัดลง YouTube แน่นแนวหันนี่ แน่นแน่บัดนี้เพราะ เห็นผลลัพธ์แล้วว่าเออบางเทื่อมันแน่น อาจจะแน่นเกินไปก็เลย ทีมผู้บริหารเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่า เดี๋ยวลองเว้นก่อนแล้วก็เนี่ยเว้นช่วงนี้แล้วปล่อยเพลง ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยว จะเฮ็ดเป็นแบบเมดเล่ดีกว่าว่าซั่นเฮ็ดแบบเมดเล่ยาวๆให้พี่น้องฟังยาวๆนะครับผม จะได้ นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม <laughs> บอกกับว่าถือปานใดครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย นี่อยากได้แห้งนี่นี่อยากได้ <laughs>